คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยกังนำคลินิก อันดับหนึ่งเรื่องเลเซอร์ขนต้องกังนำคลินิก คุณกาว จะมาพร้อมกับประสบการณ์ตรงของคุณกาวครับ เกิดขึ้นระหว่างทางที่ไปเที่ยวกับแฟน ซึ่งได้เจอเรื่องแปลกๆ แล้วก็เผลอทักจนตามกลับมาด้วยครับ เหตุการณ์เนี่ยย้อนกลับไปเมื่อเมษายนปีที่แล้ว ถนนลงใต้ มาติดตามฟังเรื่องนี้กันเป็นสายแรกกับสายของคุณกาวกันเลยครับ สวัสดีครับ คุณกาว
ฮัลโหลสวัสดีค่ะพี่แจ๊ค
สวัสดีครับ คุณกาวตอนนี้โทรศัพท์มาจากแถวไหนครับ
กรุงเทพค่ะแถวพระรามสอง
อยู่แถวพระรามสองนะ
ค่ะ
เออ นะ คุณกาวกับผมนี่เราเคยคุยกันแล้วหรือยังครับ
ไม่เคยค่ะครั้งแรกค่ะ
แล้วปกติติดตามฟังรายการสดหรือว่าย้อนหลังเป็นหลัก
ปกติจะฟังย้อนหลังค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
เออ นะฮะ อยู่พระรามสองมานานยังเนี่ย
อ๋ออยู่มาประมาณสี่ห้าปีแล้วค่ะ
อ่า ก็ยังไม่เสร็จเหมือนเดิม
<laughs>
<laughs> หยอกหยอกหยอกเออ เดี๋ยวก็เสร็จ เดี๋ยวก็เสร็จ <laughs> นะครับผม มาคุณกาวมาว่ากันถึงเรื่องนี้ครับ เรื่องนี้ย้อนกลับไปท่านนับดีๆ นี่ก็เกือบเกือบปี
ใช่ค่ะจะครบหนึ่งปีแล้ว
เออ นะครับ ตอนนั้นเนี่ยไปเที่ยวกับแฟน แล้วก็
ค่ะ
ลงใต้ แล้วก็ไปเจอเรื่องกับถนนเส้นนี้
ค่ะ
ไหนย้อนเวลากลับไปเกือบเกือบหนึ่งปีที่แล้วครับ ไปเจอไปเจออะไรมาคุณกาว
ค่ะเอ่อคือโดยปกติแล้วกาวจะเป็นคนชอบเที่ยวต่างจังหวัดโดยใช้รถส่วนตัวค่ะ
ครับ
ค่ะในปีที่แล้วเดือนเมษายนก็ได้ไปเที่ยวที่จังหวัดภูเก็ตอันนี้ระบุได้ใช่ไหมคะ
พูดได้ไปเที่ยวเพราะว่าเรื่องมันเกิดที่ถนนถูกไหม
จังหวัด อ่าโอเคค่ะ ค่ะค่ะ
มันไม่ได้เป็นสถานที่ส่วนบุคคลถูกไหม
ค่ะโอเคค่ะ
เออเออเออ
ค่ะอ่าแล้วตตอนขากลับอะค่ะก็คือมีการแวะเที่ยวที่พังงา
อืม
เสม็ดนางชี
อืม
ค่ะในวันนั้นนะคะเออเราออกจากที่เสม็ดนางชีมาค่ะในช่วงประมาณเวลา สี่โมงเย็นเกือบจะห้าโมง
ครับ ครับ
ค่ะ ตอนนั้นก็คือคุยกับแฟนว่าโอเคเราจะนอนที่พังงาหรือว่าจะ ออก ออกเลยไหมแบบข้ามจังหวัดไปเลยไหมแฟนก็บอกว่าเขาขับไหว
อืม อืม ครับ
อืมไปนอนสุราษฎร์กันเพื่อที่จะไปเที่ยวสุราษฎร์ในอีกวันตอนเช้า
อืม ครับ
ค่ะตอนนั้นนะคะตอนที่แฟนก็ขับรถหนูอ่ะก็หลับไป
อืม
สะดุ้งตื่นมาประมาณตอนหนึ่งทุ่ม
ครับ
พอตื่นมาปุ๊บก็เห็นถนนว่ามันมืดมากไม่รู้ว่าอยู่ถนนที่ไหนยังไง
อืม
ก็คุยกับแฟนว่าทำไมมันมืดจัง
อืม
แล้วมองข้างหน้ารถก็คือไม่มีรถคันไหนเลยแล้วก็ไม่มีรถตามเรามา
อืม ครับ
ค่ะแล้วข้างทางอะค่ะก็มีแต่ป่า
ครับ
ตรงเกาะกลางถนนก็เป็นต้นไม้สูงๆเกาะกลางมันค่อนข้างที่จะแบบกว้างมากค่ะถนนเส้นนี้
อืมอืม
ค่ะ ตอนนั้นก็ไม่ได้คิดถึงเรื่องอะไรเลย ก็กลัวว่าแบบว่าบ้านคนก็ไม่มีแบบเผื่อรถเป็นอะไร
อืม
แล้วก็แบบฉุกเฉินอะไรเงี้ยค่ะก็เป็นกังวล
อืม
ตอนนั้นก็เลยบอกแฟนว่าขอเปิดเพลงได้ไหม
อา
ค่ะ แฟนก็โอเคเปิดเพลง สักพัก
ครับ
จังหวะที่เพลงมันดับลงอะค่ะ
ครับ
มันมีเสียง
เออ
แทรกเข้ามา
เฮ้ย
จากนอกรถค่ะ
เออ ๆ
เป็นเสียงร้องไห้แบบหวีดแบบโหยหวน เดี๋ยว เดี๋ยวขออนุญาต
เฮ้ย เออ
ทำให้ฟังนะคะ
ได้ ๆ ๆ
จะประมาณแบบ <humming> แบบหวีดอะค่ะ แบบ
เฮ้ย ทำไมมัน
ดังมาก มันเข้ามาในรถอะค่ะ
ทำไมมัน ทำไมมันคุ้นจังวะ เออ ๆ ต่อ ๆ ๆ ๆ อือ ๆ ๆอืม
แล้ว ตอนนั้นแฟนก็ไปปิดเพลงกดปิดเพลง
เออ เออ
เสียงก็ยังเข้ามา เป็นเสียงร้องไห้แบบ <humming> เข้ามาแบบมันเย็นมากค่ะพี่แจ๊ค
เออ ครับ
ตอนนั้นหนูไม่ได้คิดอะไรเลย ก็มองออกไปข้างรถ กลัวว่าแบบเป็นเสียงรถเราพัง หรือว่าเสียงสายพานรถอะไรหรือเปล่า
ครับ
แฟนหนูก็มองกระจกซ้ายขวาตลอด
ครับ
ค่ะ ตอนนั้นก็พากันเงียบ
อา
สักพักขับรถไม่เกินสิบนาที
อา
ก็ได้ยินเสียงอีก
ครับ
เสียงร้องไห้โหยหวนเหมือนเดิม ตอนนั้นหนูก็คือแบบมองกระจกตลอด
อา
แล้วก็แบบนั่งข้างมองข้างทางตลอดว่า
อา อา
เฮ้ยจะเป็นอะไรหรือเปล่า
อา
ตอนนั้นคือทางถนนมันก็ทั้งมืดแล้วก็แบบเปลี่ยวมากค่ะ
อา และที่สำคัญคือเดี๋ยวนะ
ก็เลย
มันแค่ทุ่มเดียวเองนะเนี่ย ถูกเปล่า?
ใช่ค่ะมันแบบมืดค่ะ
เออ ๆ
สักพักพอรอบที่สาม คือเสียงมันก็หายไปสักพักเลย คือเราสองคนอะมองหน้ากันกับแฟนเฉยๆ
ครับ
แล้วก็ไม่ได้พูดอะไร
ครับ ครับ
พอรอบที่สาม เสียงร้องไห้ก็มาอีกแบบ <humming> แบบหวีดร้องร้องแบบโหยหวน
อืม
เกือบสี่นาทีที่หนูดูเวลา
โอ้โฮ
ใช่ค่ะ ก็คือเหมือนตอนนั้นหนูก็เลยพูดออกมาว่าเสียงอะไรอ่ะ
อาอา
อืม แล้วแฟนก็ตบขาหนูว่าอย่าทักมั่วอย่าแบบพูดก็คือ
อา
แบบเหมือนเขาก็รู้อยู่แก่ใจว่าแบบมันไม่ใช่เสียงความผิดปกติของรถ
ครับ
ค่ะ หลังจากนั้นเสียงมันก็หายไป เราก็หลุดออกจากถนนเส้นนี้
ครับ
แล้วก็เข้าไปที่สุราษฎร์
ครับ
ค่ะ ตอนนั้นถึงสุราษฎร์ประมาณ สามสี่ ทุ่ม
ครับ
ค่ะ ก็ไปอ่าเปิดโรงแรม
อา
ค่ะ ไปเช็คอินที่โรงแรม
อา
คือวันแล้วตอนนั้นนะคะ หนูก็รู้สึกปวดหัว
อา
ไม่ไม่ค่อยสบายละ แล้วรู้สึกแบบเพลียๆ
อืม
อืม แล้วปกติอะค่ะ หนูจะเป็นคนแบบว่าชอบดื่ม
อืม
แต่วันนั้นก็คือกินอะไรไม่ลง
ครับ
อยู่ๆก็แบบรู้สึกไม่อยากกินอะไร แล้วก็พอจังหวะที่เข้าไปในห้องปุ๊บ
อืม
ขออธิบายห้องพักก่อนนะคะ
ครับ
ค่ะ ห้องพักเนี่ยค่ะ เข้าไปแล้วก็จะเจอเตียง ฝั่งซ้ายมือจะเป็นตู้เย็น แล้วก็ถัดมาก็จะเป็น อ่า หน้าต่าง แล้วก็จะมีผ้าม่าน
ครับ
ที่แบบ อ่า กว้างๆใหญ่ๆเลยอะค่ะ
อืม
ค่ะ แล้วตอนนั้น อ่า พอเข้าไปปุ๊บ อ่า หนูกับแฟนก็คืออาบน้ำอะไรกันเสร็จ
ครับ
ก็เลยเข้านอน เพราะว่ามันดึกแล้ว แฟนหนูก็เพลียจากการขับรถไกล
อืม อืม
ค่ะ อ่า พอเข้านอนนะคะ ตอนที่นอน
อืม
ปิดไฟทุกอย่างหมดเลย มันก็จะมีแต่แสงที่จากข้างนอกอะค่ะ เข้ามาผ่านผ้าม่าน
ครับ
ตอนนั้นหนูรู้สึกหลับหลับตื่นตื่นแบบ
อา ๆ
หลับหลับแล้วสักพักก็รู้สึก
อา
อ่า ถ้าเรียกได้ก็อาจจะเป็นผีอำ
อาๆ
อืม หนูก็ขยับตัวไม่ได้
อา
แล้วก็แบบทำอะไรไม่ได้เลยก็แต่ว่าตาเราลืมอยู่
อา
ตอนนั้นหนูก็แบบพยายามสวดมนต์ เพราะว่า เอ่อ ปกติแบบถ้าเจออย่างนี้ก็แบบว่าสวดมนต์ภาวนา
ครับ
นึกถึงพระอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็พอหลุดมาได้ หนูก็รู้สึกเหมือนมีใครมองเราอยู่
ครับ
ค่ะ หนูก็ตรงที่มองเนี่ย ก็คือเหมือนหางตา มันเห็นแล้วว่าอยู่ตรงนั้น
ครับ
ค่ะ หนูก็เลย อ่า คือค่ะ สิ่งที่หนูเห็นอะ เขาอยู่ตรงผ้าม่าน
อืม
ยืนอยู่ตรงหน้าผ้าม่าน แล้วก็แสงเข้ามาก็เห็น
อืม
หนูก็เลยหันไป ก็คือเจอ อ่า รูปร่างเป็นแบบว่าเป็นผู้หญิง
ครับ
ผมยาว แล้วก็ตัวเปียก
อา
แล้วก็ผมเนี่ยค่ะ คือผมเขาอะจะเป็นแบบเหมือนโคลนเหมือนน้ำมันติด ติดอยู่แบบเคลอะขระไปหมดอะค่ะ
อา
เขาก็ยืนอยู่ตรงนั้น
ๆ คือผมมันเหมือนมีอะไรติดเป็นก้อนๆสังกะตัง
ใช่ค่ะแบบเป็นเหมือน
โคลนน้ำมันเออๆ
ใช่ค่ะ ใช่แบบ
ๆ ๆ ๆ
แบบอย่างนั้นนะคะ
เออเออ
แล้วตอนนั้นหนูคิดว่าหนูฝันหรือเปล่า
เออ
หรือเมื่อกี้แบบ เออ เราตอนนี้เราฝันหรือว่าเป็นเรื่องจริง หนูก็แบบหยิกตัวเองมันก็เจ็บ
เออ
หนูก็เลยลุกขึ้นนั่ง แล้วก็ปลุกแฟน
เออ
คือตอนนั้นเขย่าตัวแฟนแบบว่าแฟนก็ไม่ตื่น
ครับ ครับ
หนูก็เลยตบหน้าแฟนแบบแรงๆเลยแบบว่า
อืม
เออ ให้เขาตื่นแบบว่าให้มาเห็นด้วยกันว่าสิ่งที่เราเห็นเนี่ยมันใช่จริงๆไหม
เออ ครับ
อืม แล้วแฟนหนูก็ไม่ตื่น
โอ้โฮ
หนูก็เลยนอนนอนลง แล้วก็มองมองตรงตรงผู้หญิงคนนั้นนะคะที่เขายืนอยู่
ครับ ครับ
ก็แบบเขาก็ไม่ได้พูดหรือว่าทำอะไรเรา แต่เขายืนอยู่อย่างนั้น
อืม อืม
จังหวะนั้นหนูก็แบบว่าโมโหหน่อยๆ หนูก็เลยขออนุญาตพูดคำหยาบนะคะ
ครับ อย่าหยาบมากนะ
อ๋อค่ะ แบบ
อือๆๆ
อ่า มึงอยากหลอกใช่ไหม
เออ
อยากหลอกนักใช่ไหมหลอกไปเลยกูจะนอน
เออ ครับ
หนูก็พูดแบบนี้
ครับ เออ ๆ ๆ ไม่ไหวแล้วอะง่วงอะ
หนูก็แบบไม่ไหวแล้ว
เราง่วงอะ
คือแบบว่า คือแบบทำให้เราแบบตื่นสะดุ้งตื่นมาอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
หนูก็แบบด่าไปว่าไปแบบนี้
เออ ครับ
หนูก็เลยแบบข่มตานอน
อืม
จนเช้า ตื่นมาหนูก็ถามแฟนว่ารู้ตัวไหมว่าแบบเมื่อคืนน่ะหนูปลุก
ครับ
หนูแบบตบหน้าเขาแรงมากอะไรเงี้ยเขาบอกว่าเขาหลับสนิทเลยแบบไม่รู้ไม่ไม่รู้เรื่องอะไรเลย
อืม ครับ
แล้วหนูก็เลยแบบว่ารู้ไหมเมื่อคืนน่ะเออเราเจอเจอแบบแบบนี้เจอเหตุการณ์ที่หนูเล่าไปอะค่ะ
ครับ ครับ
แล้วแฟนหนูว่าเฮ้ยแบบว่าโรงแรมทีแรกหนูไม่คิดว่า อะไรจะตามมา
อ่า
หนูคิดว่าเออผีโรงแรมหรือว่าอะไรหรือเปล่า
ครับ
หนูก็เลยไปเอาลักษณะ อ่าผู้หญิงคนนี้ค่ะ ไป search
อืม
Google
อืม
ก็ขึ้นมาเต็มเลยค่ะ มาจากถนนเส้นที่หนูขับมาจากเมื่อคืนแล้วก็ บอกแฟนว่าเฮ้ยแบบมีคนเจอนี่แล้วแฟนหนูก็บอกว่า
เดี๋ยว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 ตอนที่เรา search ปรากฏว่ามันมีข้อมูลใน Google ว่ามีคนเจอผู้หญิงลักษณะแบบที่เราเจอเยอะเลยเหรอ
ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็ถ้าไม่ผิดอะค่ะก็คือเหมือนว่ามีคนพูดประมาณว่า
เฮ้ย ครับ
อ่าเคยมีเหมือนเป็นผู้หญิงชาวต่างชาติถูกฆ่าแล้วก็ราดด้วยน้ำมัน
ครับ เออ
น้ำมันเครื่องอะค่ะ
เออ
อันเนี้ยคือหนูไม่รู้ว่าเป็นข่าวจริงหรือปลอมแต่คือแบบจากข้อมูลที่เขาแบบเขียนลงกันอะค่ะ
ครับ ครับ
ในอินเทอร์เน็ต
ครับ
ตอนนั้นคือหนูอ่านปุ๊บขนลุกแบบ
อ่า
คือแบบใช่เลยแล้วก็แฟนหนูบอกว่าเป็นเพราะว่าเราไปแบบไปทักหรือเปล่าว่า
อ่า
เสียงอะไร
อ่า
อืม ตอนนั้นก็คือหลังจากกลับอ่ากลับมาที่กรุงเทพหนูก็เป็นไข้
ครับ ครับ
แล้วก็แบบป่วยเลย
อืม
เหมือนว่าแบบเป็นเจอผีแล้วแบบไข้แตก <chuckles> ก็เลยไปทำบุญให้ค่ะ
ครับ ครับ ครับ
ค่ะเรื่องก็ประมาณเนี้ยค่ะพี่แจ็ค
อ่า เท่ากับว่าเราเจอผู้หญิงคนนี้เริ่มจากเสียงก่อน แล้วหลังจากนั้นคือดูเหมือนว่าไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้มาเจออีกทีที่โรงแรม
ใช่ค่ะ อืม
แต่เราก็ไป search ลักษณะของผู้หญิงคนนี้ปรากฏว่ามีคนขับผ่านถนนเส้นนี้แล้วเจอผู้หญิงลักษณะเดียวกัน
ใช่ค่ะเหมือน
แต่เหตุการณ์มันหยุดแค่นั้นหลังจากที่เราไปทำบุญให้เขาเขาไม่มาต่อเนื่องกับเราถูกป่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะไม่ไม่มีแล้วก็ไม่รู้ว่าเขาต้องการอะไรแล้วเขาไม่พูดไม่ไม่แบบไม่ได้สื่อสารอะไรกับเราอะค่ะ
เออ เออ อืม อ๋อ อ๋อ ทุกวันนี้ผ่านมาเกือบเกือบปีคุณกาวทราบหรือยังครับว่าเป็นถนนเส้นอะไร
ทราบค่ะ
ชื่อดัง
เซาเอ้ยอย่างนี้ได้ไหม
Southern เริ่มพูดเลย Southern เพราะว่า
<chuckles>
เคยมีคนมาเล่าผมถึงขนลุกผมถึงทักในตอนแรกว่าทำไมมันคุ้นจังเลยเคยมีคนโทรมาเล่าก่อนหน้านี้ใน The Ghost Radio เนี่ยแหละครับถ้าผมจำไม่ผิด
ค่ะ
คือมันมีรายละเอียดบางอันผมอาจจะจำไม่ได้นะแต่คร่าวๆประมาณว่าเขาขับรถถนนเส้นนี้เนี่ยแหละนะครับเป็นเส้นอ่า กระบี่มาสุราษฎร์เขาเรียกว่าเป็น Southern
ค่ะเซาเทิร์น
ระหว่างที่ขับไปปรากฏว่ามันมีเสียง
ค่ะ
เออมันมีเสียงแต่ไม่ได้เป็นเสียงร้องอย่างนี้นะรู้สึกว่าเป็นเสียงแทรกเข้ามาในวิทยุที่เขาเปิดอยู่
อ๋อ ค่ะ
เออคือผมอ่ะไม่แน่ใจว่าผมเคยขับผ่านเส้นนี้หรือเปล่าผมเลยนึกภาพไม่ออกแต่เท่าที่ฟังมาจากหลายๆคนทุกคนจะพูดเป็นเสียงเดียวว่าถนนเส้นนี้เป็นถนนเส้นเส้นใหญ่ แต่เปลี่ยว
ค่ะ เปลี่ยวมากค่ะไม่มีบ้านคน
กลางคืน ไม่ค่อยมีรถวิ่งด้วยนะส่วนมากจะเป็นรถใหญ่มั้งที่วิ่งอ่ะ
ค่ะ น่าจะเป็นพวกรถบรรทุกแบบเนี้ยค่ะ
อืม เออรถบรรทุกผมว่าพี่ๆขับรถบรรทุกอ่ะเขาจะ เขาประสบการณ์เยอะ ผมว่าเขาประสบการณ์เยอะนะครับแล้วก็มันเกิดเหตุอะไรเช่นสมมติยางรั่วยางแตกล้อเดียวเขายังไปต่อได้ไงแต่ถ้าเป็นรถยนต์สี่ล้อมันเกิดมีอะไรขึ้นมาอุบัติเหตุขึ้นมาเนี่ยมันจะติดต่อใครยากมากเลยนะ
ใช่ค่ะก็คือตอนที่เจอเอยตอนที่ได้ยินเสียงนี้ไม่ได้คิดถึงเรื่องอันนี้เลย
เออ เออ อืม อืม อืม
<chuckles>
เออแค่หนึ่งทุ่มไม่มีรถเลยเหรอ
ไม่มีค่ะแล้วมันก็มืดมาก
โอ้โห เออน่าจะเกือบเกือบอืม
<chuckles> อาจจะเป็นเพราะว่ามันเป็นป่าด้วยอะค่ะต้นไม้มันสูง
เขาบอกว่ามีแต่สวนปาล์ม เนี่ยโหในในแชทเต็มเลยบอกว่าและความยาวนะจากกระบี่มาสุราษฎร์เนี่ยเกือบเกือบร้อยโล
ใช่ค่ะ ใช่ประมาณสามชั่วโมงค่ะ
ฮะ
ขับจากออกจากอ่าพังงามาเข้าเมืองสุราษฎร์
สามชั่วโมงเลยเหรอ
ใช่ค่ะระยะทางแต่ถนนเส้นนี้ไม่ได้ยาวสามชั่วโมงนะคะพี่แจ็คก็คือระยะทางก็ประมาณสามชั่วโมง
อ่าอ่า อ๋อเออแต่ถนนเส้นนี้เขาบอกว่าถ้าเป็นเซาเทิร์นเนี่ยนะประมาณสักเกือบเกือบร้อยโลแต่ก็ก็ถือว่าไกลนะ
ไกลค่ะแล้วก็
เออ
แบบถนนมันก็น่ากลัวด้วยเปี่ยวมาก
เออ เออนะผมว่าคนที่เขาใช้รถใช้ถนนเส้นนั้นเนี่ยคนที่ขับผ่านบ่อยๆผมว่าก็มีบางคนก็มีบอกว่าผมมาใช้บ่อยน่าจะเป็นพี่ๆที่ขับรถใหญ่ๆบางคนก็ไม่เจอนะฮะแต่บางคนก็ก็เจอเมื่อกี้มีข้อความหนึ่งบอกว่าเขาขับรถใหญ่
อืม
นะครับรถแบบรถพ่วง ขับอยู่และปรากฏว่าเหมือนมีอะไรตัดหน้าแต่เขาเบรกไม่ได้เขาหักเลี้ยวไม่ได้ถ้าเขาเบรกเขาเลี้ยวอ่ะรถมันจะเสียการทรงตัวเมื่อกี้เขาบอกเขาชนเลยพอชนเสร็จปุ๊บกลายเป็นว่ามันว่างเปล่า
อืม อืม
เออเหมือนไม่มีอะไรอ่ะ
น่ากลัวมากค่ะเส้นนี้
น่ากลัวน่ากลัวเพราะฉะนั้นเราฟัง เรื่องราวลักษณะแบบนี้มาหลายครั้งแล้วสมมุตินะครับสมมุติว่ามันจำเป็นไม่ว่าจะเป็นถนนเส้นไหนก็แล้วแต่มันจำเป็นที่จะต้องผ่านในช่วงยามวิกาลยามกลางคืนแบบนี้แล้วผู้โดยสารในรถคนในรถเนี่ยมีจำนวนไม่เยอะมันไม่ปลอดภัยเพราะฉะนั้นถ้ามันเกิดเหตุอะไรก็แล้วแต่เป็นไปได้อย่าจอดรถ เด็ดขาด
อืม
มันไม่ใช่แค่เรื่องผีเรื่องสางไงผมว่าคนน่ะน่ากลัวกว่าผี บางทีมันก็อาจจะมีตั้งใจทำให้เกิดอุบัติเหตุบางทีเอานู่นเอานี่ไปทำทำให้รถมันแบบมันจำเป็นที่จะต้องจอดอ่ะ
อืม
เพราะฉะนั้น
อืมค่ะ
อย่าจอด เหมือนกันเวลาขับรถผ่านไปไหนมาไหนก็แล้วแต่เพื่อความสบายใจอย่าทัก
ค่ะ <chuckles> เข็ดเลยค่ะ
เออแต่เข้าใจได้นะเพราะว่ามันน่าสงสัยว่าถ้าก็นั่งอยู่แล้วมันเสียงอะไรวะ
แล้วคือมันได้ยินสองคนแล้วแบบมันมาสามครั้ง
อืม
<chuckles>
เออ
ก็เลยรู้สึกว่ามันแบบแปลก
โอ้นะครับอ่ะนั่นก็เป็นอีกหนึ่งครั้งอีกหนึ่งเรื่องกันแล้วกันที่มาเล่าให้พวกเราได้ฟังกันกับถนนเส้นนี้นะครับถนนทางใต้นะครับอันเนี้ยพูดได้เพราะเผื่อมีใครจะต้องใช้ถนนเส้นนี้หรือว่าใครที่ขับรถอยู่ตอนกลางคืนแบบนี้เนี่ยฟังสดอยู่จะได้ใช้ความระมัดระวังเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิม
ๆค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะโอเคได้ครับคุณกาวนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดขอบคุณมากๆที่มาเล่าเรื่องนี้ให้พวกเราได้ฟังนะคุณกาวนะ
ค่ะ ค่ะ
ขอบพระคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ หลังจากรับชมรับฟังกันจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กันด้วยนะครับสนับสนุนโดยกังนำคลินิกอันดับหนึ่งเรื่องเลเซอร์ขนต้องกังนำคลินิก